สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับพี่น้องครับ พบกับมานะชาแนลครับพี่น้องมื้อนี้ ได้เมนูขนมเส้นพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ นี่ขนมเส้น น้ำยาป่า ตีนไก่พี่น้อง น้ำยาป่าตีนไก่ ข้นๆเลยพี่น้องเอ้ย นี่ ทีเด็ด ไหนพี่น้อง น่ากินบ่ครับ ชมคลิปสั้นๆกันครับพี่น้องมื้อนี้ น้ำยาขนมจีนตีนไก่น้ำยาป่านะพี่น้อง ผักแกมก็มีผักชะอม ผักผักเน่า มีสลัดมีแตงกวาพี่น้อง ง่ายๆครับมื้อนี้ พี่น้องท่านใดมัก สายขนมเส้น ลองจัดเบิ่งพี่น้องครับ น้ำยา ใส่ปลานิลครับพี่น้อง ปลานิลเฮ็ดน้ำยา น้ำข้นดีขนาดครับ มื้อนี้บ่ได้กินให้พี่น้องพี่น้องเบิ่งครับผม จะได้เข้างานแล้ว สำหรับคลิปนี้จะได้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับพี่น้องครับ ขอบพระคุณหลายๆ ขอบพระคุณทุกคอมเมนต์ทุกการติดตาม ทุกไลค์ทุกแชร์ครับพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ